ทีนี้ถ้าเห็นยูทูบเบอร์บางช่อง ก็ออกมาอุ้ยฎีกายังไงก็ได้ประกันตัวออกมาแน่นอนนู่นนี่นะคือมันเป็นการให้ความหวัง เอฟ ซี แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าได้ประกันหรือไม่ได้ประกันใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าศาลสูงท่านมองลงมา ใช่ไหมสวัสดีพี่เดี่ยวครับ ถ้าศาลสูงท่านมองลงมา เพราะฉะนั้น อย่าเอาผมไปเกี่ยว ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการวิเคราะห์คดีเพราะผมไม่เคยพูดว่า ลุงได้ประกันแน่นอนไม่ต้องห่วงฎีการอดแน่ไอ้คำคำนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นคำไหนก็แล้วแต่ที่จะเป็นการให้ความหวัง เอฟ ซี ผมไม่สนับสนุนแล้วผมไม่ยุ่ง ส่วนยูทูบเบอร์ช่องไหนทำคอนเทนต์แล้วมันเกินงาม เอฟ ซี พี่ๆแม่ๆบางท่านก็ไม่ต้องมาผ่านผมไปบอกเขาเอง ไปบอกเขาเองเลย ผมไม่ควบผมผมควบคุมใครไม่ได้ครับ ลำพังผมเนี่ยจะ ทำมาหากินก็เหนื่อยแล้ว นะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเดี๋ยวผมก็จะมาขอชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นหลักอันนี้ผมขอชี้แจง ไอ้เรื่องชอบเอาชื่อคนอื่นไปอ้างหลายรอบแล้วนะ พี่ๆเชื่อไหมว่า ถ้าเราไปร้องเรียนใครสักคน ถ้าเราไปร้องเรียนใครสักคน แล้วเรามาทำคลิปเยาะเย้ยถากถาง ผมถามหน่อยว่า จะมีเจ้าหน้าที่คนไหนเขาเชื่อถือเรา เจ้าหน้าที่เขาก็จะมองว่ามึงทำคอนเทนต์กันอุ้ยทำคอนเทนต์ คือ ทุกวันนี้เชื่อไหมว่าหน้าเนี่ยผมเหลือสองนิ้วแหละจริงๆ ผมไม่สามารถที่จะไปตามเรื่องร้องเรียนอะไรได้เลย เพราะเจ้าหน้าที่เขามองว่าเราทำคอนเทนต์ ซึ่งผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรมากมาย แล้วผมจะเอาอะไรไปต่อรองกับเจ้าหน้าที่ ถูกไหมครับ หน้าผมเหลือสองนิ้วแล้วตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะไปตามเรื่องอะไรได้แล้ว เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อถือแล้ว ผมบอกเลยเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อถือแล้วครับ นี่คือเป็นเหตุที่ผมต้องยุติ เจ้าหน้าที่เขาก็ดูเราครับ ขอบคุณพี่แสมครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ดูเรา ในเรื่องของการร้องเรียนเนี่ย เขาดูไม่ใช่ว่าเขาไม่ดู ครับคือ ถ้าผมไปตามเรื่องเจ้าหน้าที่ คือเราร้องเรียนผมมองว่ามันบางครั้งมันไม่จำเป็นที่ต้องทำคลิปเยาะเย้ย หรือจะต้องแบบอะไรมากมายเกี่ยวกับ คือกลายเป็นว่า ตอนนี้คือผมต่อรองอะไรกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย นี่คือสาเหตุที่ผมต้องยุติ ผมไปไม่ได้ ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เพราะเขามองว่า เป็นคอนเทนต์ ถ้าผมขอนำเรียนให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เข้าใจผมด้วยว่า สิ่งที่ มันไม่ใช่ว่าผมไม่ตาม ผมตามเรื่องอยู่ แต่ เดี๋ยวผมจะมา พี่ๆ ผมขออนุญาต แต่ในจุดนี้ผมก็ ผมก็พูดถึงทั่วๆไปนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ อ๋อ พี่อ้อสวัสดีครับ พี่อ้อขอบคุณครับ ขอบคุณป้าสจี ขอบคุณป้าสจีผมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอเค ตามนี้ไหมครับพี่ๆ คือเรื่องของการร้องเรียนนะพี่ๆครับ คือผมก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงแล้ว ก็ปล่อยให้เป็นไปตาม เป็นไปตาม อ่า กระบวนการของเจ้าหน้าที่เนาะ นะครับ ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่ อ่า มันจะมีเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปถึงประเด็นพี่สาวพี่เขยบูม คือ เอาตรงๆนะว่า การร้องเรียนน่ะโอเค เราก็ไปร้องเรียนแล้ว พี่ฝอยสวัสดีครับ แต่ทีนี้ เอาตรงๆนะครับว่า ถ้าจะให้ ถ้าจะให้ผมไป ร้องเรียนถึงแม้กระทั่งว่า เอ่อ ไปร้องเรียนถึงที่บ้านเขา ผมทำไม่ได้ งานราชการเขาก็มีกรอบระยะเวลาของเขา ไม่ใช่เอาไปทำคอนเทนต์ครับ อันผมซอขอบคุณครับ ไม่ คือไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็แล้วแต่เนาะ ผมไม่ได้พูดจะระบุเจาะจงช่องไหนช่องหนึ่ง แต่ทีนี้ผมไม่ได้ว่า เอฟ ซี ทุกคนนะ แต่ผมก็โดนบีบ จะให้ไปร้องเรียนที่บ้านเขา ผมทำไม่ได้ เพราะบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านที่น้องเขาเสียชีวิต แล้วมันเป็นบ้านที่ผมเคยไปอยู่ไปกิน ผมทำไม่ได้ มันเป็นบ้านที่ เป็นบ้านที่น้องคนที่เสียชีวิตเขาเล่นอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็เคยไปอยู่ไปกิน เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องนี้ผมโดนบีบมาโดยตลอดว่า เรื่องบ้านเมื่อไหร่จะไปร้อง เรื่องบ้านเมื่อไหร่จะไปร้อง เออ มันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมเคยไปอยู่ไปกินที่นั่น ก็เหมือนกับ อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าอยู่ฝั่งใครนะ ผมอยู่ตรงกลาง แต่ผมพูดถึงความเป็นจริง พี่เอสวัสดีครับ แต่อย่าให้ถึงขั้นที่แบบว่าต้องมาบีบให้ผมต้องไปร้องถึงที่ตรงนั้น ที่ ที่ตรงที่น้องเขาเสียชีวิตตรงนั้น ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ลง ผมบอกเลย น้องเขาเสียชีวิตตรงนั้น และจัดงานศพอยู่ตรงนั้น ผมไม่สามารถที่จะไปทำตามที่ ใครบอกกล่าวไปได้ซะทุกเรื่อง บางครั้งมันต้องมีจุดที่มันต้องเว้นวรรคไว้บ้างนะครับ ผมทำไม่ได้หรอก ผมเคยไปนอนตรงนั้น ผมเคยไปอยู่ไปกิน ไอ้เรื่องที่มีปัญหากันส่วนตัว ก็ว่ากันไป แต่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เด็กเขาไม่ได้เกี่ยว เด็กคนที่เสียไปเขาไม่ได้เกี่ยว ครับ ผมมองแบบนี้ มันเป็น มันเกี่ยวกับพฤติกรรมส่วนตัวของแม่ของเขา แต่ถ้าจะให้ผมไปร้องบ้านหลังเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ผมทำไม่ได้ ผมยังสงสารดวงวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตไปอยู่ ที่ผมพูดผมไม่ได้อะไรอาวรณ์ แต่ผมมองว่าบางครั้งมันต้องมีขอบเขต แล้วในเรื่องของการร้องเรียนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมไม่สามารถต่อรองกับเจ้าหน้าที่ได้เลย ทั้งๆที่ผมอยู่ตรงกลาง ไอ้คำว่าอยู่ตรงกลางน่ะ มันมีอำนาจพอที่จะไปต่อรองกับเจ้าหน้าที่ได้ แต่ตอนเนี้ยเขามองว่าไงรู้ไหม มึงอยู่ฝั่งตรงข้าม ทั้งๆที่ผมไม่ เอ่อ คือ ผม ไอ้ที่ผมบอกว่าผมอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ว่าไม่ได้แคร์ความรู้สึกใครเลยนะ แต่จุดจุดนี้ คือผมไม่ ผมไม่ได้มีฝั่งไง แล้วเวลาผมไปร้องอย่างเงี้ย มันก็จะมีน้ำหนักเพียงพอ แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าไงรู้ไหมครับ ถ้าคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผมซัดกับเจ้าหน้าที่มาไม่รู้กี่ครั้ง จนผมเหนื่อยแล้ว เหนื่อยตรงไหนรู้ไหม เหนื่อยตรงที่ว่า อืม มันเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะคิดแบบนี้ ใช่ไหมพี่แสมขอบคุณครับ พี่ใหญ่ขอบคุณครับ บางทีเยอะไปมันก็ไม่ดีพี่ๆนะครับ บ้านที่เขาอยู่ ผมก็ไปนอนไปกินตรงนั้น โอเคนิสัยส่วนตัวพฤติกรรมทางฝั่งของคนที่เป็นมารดาโอเคอันนี้ก็ว่ากันไปก็ซัดกันไปเต็มเหนียว แต่ บางครั้ง ผมก็โดนบีบ ผมทำไม่ได้หรอกครับ จะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คนที่เป็นแม่จะว่าลูกผมอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้า ผมไปร้องเรียนตรงนั้นมันเป็นตรงที่แบบ ตรงที่เราก็ไปอยู่ไปกินตรงนั้น เราไปนอนตรงนั้น แล้วมันเป็นตรงที่น้องเขาเสียชีวิต ผมทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้ว่าต้องการที่จะไปอยู่ฝั่งไหนนะครับพี่ๆผมอยากให้พี่ๆได้เข้าใจในจุดนี้ เนาะ เวลาเชียร์ ขอบคุณพี่เอขอบคุณครับ นั่นแหละครับอันนี้จบไปเนาะ ทีนี้ มาพูดถึง